นี่แหละเฮียถึงบอกไงบางทีเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรแต่มาปลุกมันก่อนว่าปลุกให้ใจมันตื่นก่อน
ครับ สวัสดีครับครับผมธีรวัฒน์สิทธิเสือครับผม
หวัดดีเป็นไง อยู่แถวไหนนี่
อยู่กระโทกครับเฮีย
อ๋ออยู่กระโทกโอ้คนบ้านเดียวกันก็เฮียอยู่ด่านเกวียนเนี่ย <laughs> ทำอาชีพอะไรนะ
ครับผม ครับ อ๋อครับ ก็ ตอนนี้ขายรถยนต์มือสองครับผมแต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้ เริ่มตั้งแต่ปี58นะครับทำธุรกิจส่วนตัวก็คือว่าจะขายผ่อนพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับครับผมก็จะทำสั่งทีมขึ้นมาขายจ้างลูกน้องขายนะครับ
อ๋อ แล้วเป็นไง
ก็ ถามว่ามันก็ดีครับผมรายได้ก็ดีอยู่ครับก็ คือจะมาประสบปัญหาช่วงที่ หวังโควิดเนี่ยครับ
โควิดเนี่ยเนาะปีที่แล้วนะ
ใช่ครับช่วงเดือนมีนาปีที่แล้วครับผมก็เลยปิดตัวไปครับ
<laughs> เนี่ย
ครับก็
แล้วตอนนี้ก็ยังทำอยู่ไหมพวกไออาชีพพวกไฟฟ้าก็ไอรถ
ตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำครับพวกเซลล์ยังไม่ได้ทำเหมือนเดิมครับแต่ว่าจะกลับมาทำอยู่ครับ
อ๋อเมื่อก่อนเราเป็นเซลล์
ใช่ครับเป็น
พวกขายรถขายเครื่องไฟฟ้า
ตอนแรกผมเป็นเซลล์ขายพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าให้บริษัทของรุ่นพี่ครับแล้วก็
อ๋อ
ออกมาเปิดเป็นของตัวเองครับผม
ตอนนี้เราทำเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ ทำมาประมาณ6 ปีแล้วครับเราเพิ่งประสบปัญหาช่วงนี้แหละครับเลย
มันก็เจอกันทุกนั่นแหละแต่ว่ามันก็อย่างเงี้ย
ครับ ครับผม
มันไม่มีอะไรเราทำธุรกิจนะ
ครับ
มันไม่มีอะไรว่า มันน่าจะเหมือนนี้เหมือนนี้ตลอดไปไม่มีหรอก
ครับผม
มันก็ แต่ละเวลา แต่ละเดือนแต่ละปี มันก็แตกต่าง
ครับ
แต่ถ้าเรา เคยทำมาเราก็ต้องปรับจูนให้เขาก็การเวลา
ครับ
ทุกคนก็เจอหมดบริษัทใหญ่ๆบางทีเขาก็ยังปิดเลยถูกไหม
ครับผม
ยกตัวอย่างให้ของเฮียให้ฟังก็ได้
ครับผม
อย่างโควิดนี่เราก็งงกันนะทำไงเราถึงจะมาแก้ไขเลี้ยงลูกน้องเราเนี่ยหลายเป็นพันกว่าชีวิตเนี่ยเราจะทำยังไงบ้านเฮียนะต้องประชุมกันโอ้หลายรอบเลย
ก็อยากจะได้แนวคิดในการทำธุรกิจนะครับเฮียครับผมเพราะว่าคือถามว่าผมทำมา6 ปีนะครับมันก็อยู่เท่าเดิมครับ น่าจะเกี่ยวกับความสามารถผมด้วยแหละครับที่ว่ามันคือผมทำอยู่2 ทีมครับ มีทีมขายออกโฆษณาสินค้าอยู่2 ทีมแต่ว่า พยายามจะพัฒนาพยายามจะรับคนเข้ามาเพิ่มแต่ว่ามันก็สุดอยู่ที่สองทีมครับผม
เฮ้ยตอนนี้นะเรารักษาฐานอันเดิมให้มันแน่นก่อน
ครับ
นะเพราะถ้าเราไปเอามาใหม่เนี่ยหมายความว่ามาตั้งทีมใหม่เนี่ย
ครับ
ถ้าอันเก่า มันยังไม่เก่งพอ เราก็ต้องเค้นให้มันเนี่ย
ครับ
เค้นให้มันแสดงประสิทธิภาพออกมาให้เต็มที่ซะก่อนเว้นแต่เต็มที่แล้ว มันจะขยายเพิ่มก็ได้
ครับผม
แต่ตอนนี้ว่าเราต้องเอาที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยใช้มันเต็มที่ซะก่อน
ครับ
อย่างขายรถเนี่ยเป็นไงขายได้ดีไหม
ขายรถช่วงแรกๆดีอยู่ครับมีเพิ่งมา ติดๆคัดๆอยู่ประมาณ3 เดือนครับผม2-3 เดือนเนี่ยครับเพราะ
ตั้งแต่พฤศจิกาธันวามาเนี่ย
ใช่ครับผมเพราะว่าคือช่วงแรกๆผมประมูลรุ่นพี่ผมเขาแนะนำให้ประมูลรถจากการประมูลออกมาขายผมก็เอามาขายทอดตลาดโพสต์ในเฟซในอะไรเดือนหนึ่งก็รายได้จากการขายรถก็ อยู่ประมาณ2-3 แสนอยู่ครับหาเงินได้เรื่อยๆอยู่ครับ
โอ้ มันก็ใช้ได้นี่
ครับ แต่ว่าคือหลังๆมาผมซื้อรถที่ราคามันถูกลงแต่ว่ารถที่คือซื้อออกมาปุ๊บยังขายไม่ได้มันต้องมาซ่อมก่อนแล้วกลายเป็นว่ารถผม เงินผมเอาไปลงก็รถแล้วก็เอามาลงก็ค่าซ่อมรถรถก็ไม่ได้ขายกลายเป็นติดขัดเรื่องการเงินนะครับเงินที่เก็บไว้ก็เอามาลงก็ตรงนี้หมดครับผมตอนนี้ก็ถามว่าเหลือเงินจากที่ทำงานมาก็เหลือเป็นก้อนสุดท้ายแล้วครับ
คือเฮียขอแนะนำอย่างนี้ว่าให้นายเนี่ย นะ
ครับผม
เอาสักอย่าง
ครับ
ให้มันแข็งแรงเลย ให้มันเก่งเลยว่างั้นดีกว่าแล้วมันก็พอได้เงินมาอย่าไปใช้นอกประเด็น
ครับ
มาเสริมอย่างเฮียว่า อ่ะอันนี้ขาดใช่ไหม ทุกวันนี้ วัตถุดิบอันไหนที่มันขายดี
ครับ
นะ อันเก่าบางทีเราก็ต้องรีบขายออกเงินนะ
ครับ
เดี๋ยวมันตกรุ่นอีกถูกไหม
ใช่ครับ
ทุกวันนี้ก็น่าจะข้างสต็อกกันเยอะไอ้เฮียว่านี่
ครับ
ใช่ไหม
แล้วก็ล่าสุดนี่ ไปลงทุนอีกอย่างหนึ่งครับไปซื้อ พวกเคลือบสีรถยนต์พวกน้ำยาลบรอยรถยนต์มาสต็อกไปเป็นพันขวดขายไม่ได้เลย ครับ
ใจเย็นๆ
อยากลองทำใหม่ๆแต่ทำไม่ได้
นี่
ครับผม
มันได้จริงนะมันมีกำไรอยู่นะแต่นายนะมันไปติดอย่างอื่นมันข้างสต็อกอะถูกไหม
ครับ ครับผม
จับจุดได้แล้ว เนี่ยก็เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้นะเฮียว่านะ เฮียจะบอกนะ อย่างรถเนี่ย
ครับ
ทุกวันนี้อะไรมันก็เปลี่ยนเร็วนะ
ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
ถ้าคุณซื้อมาสต็อกเยอะๆเนี่ยเซ็ตนะต้องเอาพอที่ว่าเอ้ย ไอ้นี่นะมันน่าจะเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยนะสัก6 เดือน
ครับ
เราก็ซื้อมาสัก มันไม่เสียเร็วใช่ไหมเราก็ซื้อมาสักตัวสองตัวก็ได้เอานี่แปะแปะ
ครับ
ถูกไหมล่ะ
ครับผม
ไม่ใช่อยู่ๆเนี่ยอย่างนายแม่สั่งมาทีเดียวติดเลย แล้วมันจะไปต่อได้ไง เงินมันควรจะออกมาหมุนได้
ครับ
หลายๆรอบมันติดเลย
ได้ลองทำหลายทางไงครับเพียแต่พอลองทำปุ๊บบางอย่างมันไม่ใช่ก็กลายเป็นเราเอาเงินเก็บเราไปลงในสิ่งที่
มันก็ไปติดใกล้นั่นเนี่ย
ไม่จำเป็นครับก็กองอยู่อย่างนั้นแหละครับรถบ้าน
นี่แหละเฮียบอกว่าวิธีแก้
ครับ
ก็แก้ดูว่า อันไหนที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วเราอย่าเอามาสต็อกเยอะ
ครับ
ถ้ามันได้กำไรน้อยไม่ต้องทำเลย
ครับ
ก็ดูว่าอาชีพอะไรอ่ะที่มันไม่ค่อยตกรุ่นเท่าไหร่
ครับ
มันไม่ค่อยตก มันไม่ค้างสต็อกเท่าไหร่ดีกว่า
ครับ
เนาะได้กำไรน้อยนึงแต่มันขายเยอะ
ครับ
เอาพวกนี้
ครับ
ทำธุรกิจอ่ะต้องคิดอย่างนั้น
ครับผม
เนาะไอ้อย่างทางทีมงานทีมอะไรเนี่ยนะเฮียจะบอกนะว่าให้เราเข้มแข็งซะก่อน
ครับ
เรา เข้มแข็งเราจะรู้ลึกเข้าไปเรื่อย แล้วเราล่ะจะเป็นคนสอนลูกน้องได้ดีกว่าเฮีย
ครับผมตัดสินใจพลาดเลย
เอาไม่พลาดหรอกดีแล้วอายุขนาดนี้ไปกลัวอะไรเฮียจะบอกนะล้มเหลวตอนหนุ่มๆเนี่ย
ครับ
ดีกว่าตอนไปล้มเหลวตอนแก่เฮียนี่ก็ล้มมาแต่น้อยเหมือนกัน
ครับแล้วฟังเฮียวันนี้ได้แรงบันดาลใจหลายเลยครับ
ได้ไหม
ได้เยอะเลยแหละ
นี่แหละเฮียถึงบอกไงบางทีเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรแต่มาปลุกมันก่อนว่า
ครับ
ปลุกให้ใจมันตื่นก่อนกิเลสน่ะมันจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถูกไหม
ครับผม
มันจะบอกงั้นแหละในตัวเราอะ
ครับ
ความคิดนึงเราอยากทำอีกอันนึงมันบอกเดี๋ยวก่อนเพราะไอ้ตัวขี้คร้านน่ะมันดึงไว้ถ้ามันขี้คร้านวันไหนบอก แล้วมึงจะเอาไหนมากินนะถ้ามึงไม่หาถามตัวเองเลยถามตัวเรานี่แหละ
ครับ
เนาะถามมันบ่อยๆมันจะยั่วเราไม่ไปแหละมันไม่ยั่วเราไม่ทำอ่ะ
ครับผม
บอกเราใครจะหาเลี้ยงมึงอ่ะ ไป
ครับ
ไป ลุก
ขอบคุณครับ
เอาละเอา
ครับผมครับสวัสดีครับ
ตื่นเลยนะ
ครับผม
ตื่นเลยนะเฮียเป็นกำลังใจให้
ครับผมขอบคุณมากครับเฮีย
เป็นกำลัง
With how perfect you.